สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องเช้าวันที่ สาม กันยายน หกสิบเจ็ด ครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะนำเชียร์พารวยก็จะมา สรุปแนวทางลาวพัฒนาที่ออกวันที่ สอง กันยายน หกสิบเจ็ด เพื่อเป็นข้อมูลครับพี่น้องให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อตามกันต่อครับพี่น้องเนาะตามกันต่อสู่กันต่อครับวัน ที่สี่กันยายน หกสิบเจ็ด ครับ เอาเสาร์นี้ก็อากาศสดใสครับพี่น้องครับผมเพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ครับสำหรับตัวเลขครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาก็ แตกหลายสำนักครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น เข้าสามตัว โต๊ดครับพี่น้องเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมตรงๆไม่ต้องกลับครับ แล้วก็พอลาดพร้าวก็เช่นเคยครับพี่น้อง กอดข้อกันมาอีกเป็น งวดที่สองต่อเนื่องครับพี่น้อง ครับนี่ก็ ถือว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ติดพอลาดพร้าวเลขสี่คูครับไม่พลาดครับพี่น้องเนาะ เข้าตรงๆอาจารย์เอเข้าตรงๆครับผมกลับมาแล้ว ครับทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ อาจารย์สิงห์ครับผมอาจารย์สิงห์ สามตัวโต๊ดครับพี่น้องพร้อมกับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะที่เด็ดอีกหลายสำนักครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน ครับก็ติดไว้เด้อครับผมสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับ เอานี่ก็ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับผมเช่นเคยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่และก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาพี่น้องเนาะไป รับชมรับฟังชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อ งวด วันที่สี่กันยายนหกสิบเจ็ดกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม สองงวดติดครับพี่น้องเนาะสำหรับเลข ประกบคู่กันอยู่ในสูตรของพอลาดพร้าวเองครับผม ครับงวดนี้เข้าที่ศูนย์ห้าตรงๆครับผม สูตรที่หนึ่งเข้าที่ศูนย์สูตรที่สองเข้าที่ห้าครับพี่น้อง ครับศูนย์ห้าตรงๆครับ ก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ ก็ติดแนวทางตัวเลขกับพอครับผมเพราะว่างวดว่างหันกะ เข่าหกสี่ครับพี่น้องเนาะ กอดข้อกันมากครับผมอย่าเผลอเด้อครับพี่น้อง พ่อลาดพร้าวครับ ศูนย์ห้าตรงๆครับผมงวดนี้ งวดก้อนหกสี่ตรงๆครับ เข่าบนสองงวดติดครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องที่เด็ดพ่อลาดพร้าวอันนี้ เกามาเชียร์กับประกบเองครับผมครับเพราะว่า เห็นว่าเลขของพ่อนี่มักจะเข่าดีครับผมครับ ก็มีเข่าบ้างรุดบ้างครับพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ มาสองงวดแล้วครับ ครับต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ให้ค่าน้ำชากาแฟกับพอครับผมครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ได้โชคได้ลาภครับผมอยากให้ค่าน้ำชากับเซียน ติดต่อนำเชียร์พารวยได้เด้อครับผม แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับอาจารย์เอกลับมาแล้วครับผมครับหลังจากที่เข่าต่อเนื่องมาหกงวดติดครับผมแล้วก็ เข่าตัวเด่นมาสองงวดครับพี่น้องเนาะ มางวดนี้ ครับเต็มเต็ม ครับ ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกครับ ตัวเน้นเพิ่นพร้อมได้ครับผม หกคู่เท่านั้นครับ นี่ครับผมขอติดไว้ทุกๆเส้น ถือว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอกลับมาแล้วครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกตัวเน้นครับ แล้วก็ อาจารย์สิงห์ครับผมอาจารย์สิงห์ เต็มๆเลยครับพี่น้องหลังจากงวดที่ผ่านมาว่าหันกะเข่าสองเจ็ดเจ็ดสอง ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์สิงห์ครับพี่น้องครับ ห้าศูนย์หกครับสามคู่เท่านั้นครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเข่าตัวเน้น อ่าสองตัวอีกครับผมศูนย์หกและศูนย์ห้าครับ นี่แหละครับ สำหรับอาจารย์สิงห์นี่ เพิ่นจะให้สัมภาษณ์ได้ครับผมวันจันทร์ วันพุธมาเจอกันครับพี่น้องเนาะ วันพุธหรือว่ามื้ออื่นครับ พบกับอาจารย์สิงห์แล้วครับผมเพิ่นจะ มาให้สัมภาษณ์ครับแล้วก็จะปล่อยที่เด็ดให้คือเก่าครับพี่น้องงวดวันที่สี่ครับ อ่าอ่าเจ๊ปูครับพี่น้องเนาะต่อมาเจ๊ปู ครับงวดนี้เข้าที่ตัวเด่นห้าได้ครับผมเด่นห้า เข้าตัวเด่นห้าครับ สุดที่สองหลุดครับผม ครับเจ๊ปู หลังจากที่เดินดีสองงวดติดครับพี่น้องเนาะ ก็ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กวิ่นเหล็กเด่นนะครับผมกอดข้อกันครับ เพราะว่าพอว่าได้ประกบหมดครับผมครับ เข้าศูนย์ห้าได้ครับผม แต่ว่าพอเด่นเก่าครับพี่น้องเนาะชนกันหลายสูตรครับเก้าไม่มา มาศูนย์ห้าครับ พ่อไพบูลย์ตามต่อครับพี่น้อง อาจารย์คนโคราชงวดนี้เข้าที่หกแล้วครับผม ครับ ประกบคู่ ไม่เข้าครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นให้เน้นหกสอง เลขออกหกศูนย์ครับผมครับหกมาครับ พี่ประกายยังครองแชมป์หลักสิบครับพี่น้องเนาะ หลักสิบบน เก้ากับศูนย์ครับเข้าที่ศูนย์ หลักสิบล่าง แปดเก้าศูนย์เข้าที่ศูนย์ครับผมครับพี่ประกาย ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขพี่ประกายรัฐบาลไทยกะ ลงแล้วเด้อครับผมลงมานี่แหละครับพี่น้องเนาะ ลงวันนี้ครับลาวพัฒนาพี่ประกายรอรับชมได้ที่เก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับรัฐบาลไทย พ่อกระนวลครับผม เสียดายครับพี่น้องเนาะสูตรที่หนึ่งไม่มา สูตรที่สองมา ทั้งสองตัวเลยครับผมห้ากับหกครับ เลขวิ่นงวดนี้พอว่ามากครับผม เลขวิ่นพอว่ามีศูนย์ครับ นี่ครับแล้วก็ พ่อชนินครับพี่น้องพ่อชนิน ตัวเด่นเพิ่นหลุดนะครับผม ในส่วนเลขแต้ม เข้าที่แต้มสองตัว หกครับพี่น้องเนาะ แต้มสองตัวเข้าที่หก แต้มสามตัวเข้าที่หนึ่งครับผมแต้มสามตัวเข้าที่หนึ่งครับสำหรับพ่อชนิน ครับ ชุดประกบคู่เฉียดไปครับพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เซียนกระทุ่มแบนเด่นไม่พลาดครับผมครับ เข้าที่ศูนย์นะครับผมครับเข้าที่ศูนย์ สำหรับแนวทาง เซียนกระทุ่มแบน อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ เด่นไม่พลาดคือกันครับผม ประกบคู่เพิ่นลุดไปแต่ว่าตัวเด่นก็ยังมาเหมือนเดิมครับผมวิ่งลูดศูนย์ครับเอาวิ่งลูดหก ครับ เข้าที่หก วางไว้เป็นหลักหน่วยครับผม สำหรับอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะครับเจอกัน รัฐบาลไทยที่เก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับบางงานเพิ่นก็ แตกครับผมแตกบนแตกล่างร่วมไปถึงหลักร้อยก็มาครับผมอาจารย์ผู้อย่าเผลอเด้อครับผม ครับ แล้วก็อาจารย์สายบุญครับผมเพิ่นหายไปหลายงวดครับผมกลับมา เข้าเด่นหกครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสุดยอดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ครับถือว่าแตกเต็มเต็มสามตัวสองตัวบนล่างตรงๆครับดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่เกาะติดแนวทางตัวเลขกับน้ำเชียร์พารวยครับผมเกาะติดไว้ครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อเช่นเคยครับมีแต่เซียนเด็ดๆทั้งนั้นเด้อครับผมในน้ำเชียร์พารวยครับผม เลขที่อาจารย์เพิ่นให้ เข่าเพิ่นกะอาจจะเดินดีอีกเง่าครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ครับผม ที่เพิ่นลุดไปกะ จะกลับขึ้นมาเข่าคือเก่าครับพี่น้องอย่าเผลอ ครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องที่โชคดี สี่กันยายนหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสวัสดีครับ